หาดแสนสุขลำปำ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ลำปำ ทำเลที่ตั้งของเมืองพัทลุง ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี มีพระยาพัทลุงขุนคางเหล็กเป็นเจ้าเมืองคนแรก และยังเป็นหัวเมืองของภาคใต้ที่รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาส ลำปำถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติอันหลากหลาย ทั้งทางบกและทางน้ำ ทำให้ลำปำกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน ซึ่งส่งผลเชิงบวกทางด้านเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขให้แก่ผู้มาเยือน ภาพเหล่านี้กลับกลายเป็นอดีต เมื่อในปีพุทธศักราช 2467 มีการย้ายเมืองพัทลุงมาที่ตำบลคูหาสวรรค์ ส่งผลให้ลำปำกลายเป็นอดีตเมืองเก่าที่ถูกลืมหายไปตามกาลเวลา มิหนำซ้ำยังถูกซ้ำเติมด้วยอุทกภัยเกือบทุกปี และที่แย่ไปกว่านั้น การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เพิ่มตัวเลขการว่างงานของประชาชน และมีแนวโน้มรายได้ที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง เทศบาลเมืองพัทลุงได้ตระหนักถึงปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมาอย่างเรื้อรัง ซึ่งเป็นที่มาของนวัตกรรมส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยว เส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชนริมคลองลำปำ โดยการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนจัดเวทีระดมสมอง เพื่อร่วมกันถกปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนลำปำ พร้อมกับวิเคราะห์ทุนทางวัฒนธรรม และศักยภาพของพื้นที่ โดยยึดหลัก 3 ประการ การค้นหา การฟื้นฟู การสร้างคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ ด้วยการดึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตริมคลองและทะเลสาบสงขลา ผนวกเข้ากับวัฒนธรรมชุมชนลำปำ มาร้อยเรียงให้เกิดเส้นทางท่องเที่ยว มุ่งพัฒนาให้พื้นที่ลำปำเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และแหล่งเศรษฐกิจของจังหวัดพัทลุง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน
ลำปำของเรานั้นอยู่กับน้ำ อยู่กับทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวประมงที่หาปลามาก็มาขายนำมาเสนอที่บนตลาดนะครับ ซึ่งเป็นวิถีของคนลำปำในอดีต ในส่วนที่ระยะหลังขึ้นมานั้นก็มีเทศบาล ได้เข้ามาดูแลในส่วนของการค้าขาย ก็ได้กำหนดให้ลำปำของเรานั้นเป็นวิถีชีวิตที่มั่นคงนะครับ โดยจัดให้เป็นตลาดน้ำเมื่อจัดให้เป็นตลาดน้ำแล้วก็มีความเชื่อมโยงนะครับ กับโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับ แล้วก็ มีวัดนะครับ อย่างเช่นวัดวัง วัดโพเดชวัดปากขอม แล้วก็อีกหลายหลายวัดนะครับ ในตำบลลำปำของเรานั้นมีความเชื่อมโยงในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ เข้ามาเป็นตัวส่งเสริมเพื่อที่จะให้ กิจกรรมหรือความเปลี่ยนแปลงในชุมชนของเรานั้นมากขึ้นระยะหลังที่มีเทศบาลเข้ามาดูแลทำให้อาชีพหรือว่า ผู้ขายนั้นเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ย่อมเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนลำปำของเราก็ถือว่า เทศบาลเมืองพัทลุงนั้นก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นการสร้างและรักษาคุณค่าของทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ 1. ร่วมออกแบบกิจกรรมในเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชน ริมคลองลำปำ 2. ร่วมจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว 3. ร่วมประชุม สรุป ประเมินผลการจัดกิจกรรม 4. ร่วมสรุปผลการดำเนินงาน และการกำหนดแนวทางการดำเนินการในครั้งต่อไป เส้นทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ วิถีชีวิต และประวัติศาสตร์ของลำปำ ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ชายหาดแสนสุขลำปำ สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ต่อด้วยนั่งเรือเที่ยว ชมศาลาลำปำที่รัก ทะเลสาบสงขลา ชมโบสถ์200 ปีวัดยางงาม วังเจ้าเมืองพัทลุง บ้านไม้โบราณริมน้ำ และวิถีชาวบ้านริมคลองลำปำ การตักบาตรพระทางน้ำ เที่ยวตลาดริมคลองลำปำ เลือกซื้อกุ้งสามน้ำลำปำ และปลาสดๆจากชาวประมงพื้นบ้าน สินค้า อาหาร ของที่ระลึก ผลผลิตทางการเกษตร การแสดงศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้ บริเวณลานวัฒนธรรมหน้าศาลาโรงพระ ทั้งหมดนี้เป็นนวัตกรรมประเภทด้านการพัฒนาเมืองและชุมชนอย่างยั่งยืน สอดคล้องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG ขององค์การสหประชาชาติดังนี้ เป้าหมายที่ 1 ความยากจนต้องหมดไป เป้าหมายที่ 2 ความอดอยากต้องหมดไป เป้าหมายที่ 8 งานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ เป้าหมายที่ 10 ลดความเหลื่อมล้ำ เป้าหมายที่ 11 เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 14 ทรัพยากรทางทะเล เป้าหมายที่ 17 ความร่วมมือเพื่อพิชิตเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
ส่วนตัวนะคะก็คือเพิ่งมาเที่ยวพัทลุงครั้งแรกค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือมีครอบครัวอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็เลยลอง search ทางในเน็ตทาง Facebook ค่ะว่ามีที่เที่ยวไหนบ้าง ตอนแรกก็คือเห็นจากเพจต่างๆ ก็จะมีแค่ทะเลลำปำค่ะ คิดว่าเนี่ยลำปำจะมีแค่ทะเลค่ะ แต่จริงๆก็คือไม่ใช่เลยค่ะ ก็คือส่วนตัวก็คือมาเจอที่นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านของชาวลำปำค่ะ ได้มาเห็นวิถีชีวิตต่างๆค่ะ เป็นการหาปลาวัฒนธรรม อยากรู้ว่าชาวบ้านอยู่ยังไง บ้านของชาวบ้านแล้วก็การสัญจรการใช้ชีวิตที่อยู่ มันเหมือนแตกต่างจากที่เราเจอมาเลยค่ะ ได้มาเรียนรู้อะไรต่างๆ เยอะเลยค่ะลำปำไม่ได้มีแค่ทะเลลำปำนะคะ แต่ยังมีหมู่บ้านที่นี่อีกนะคะ อยากรู้จักอยากลองต้องเชิญมาที่นี่เลยค่ะ
จริงๆก็เป็นคนพัทลุงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวลำปำเลย วันนี้มีโอกาสก็เลยมาเที่ยวค่ะ แล้วก็เนี่ยแล้วสิ่งที่หมูได้ยินมาก็คือว่ามีกุ้งสามน้ำที่เป็นเรื่องชื่อของที่นี่ หมูก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะลองกินดู ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาเที่ยวที่ลำปำจังหวัดพัทลุงดูค่ะ
ผลลัพธ์จากการดำเนินโครงการ 1. ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก่อให้เกิดความสุขในการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน จากการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวจำนวน 38 ครั้ง ผลการสำรวจรายได้จากการจำหน่ายสินค้าที่ตลาดริมคลองลำปำจำนวน 98 ราย รายได้รวมจากการจำหน่ายสินค้า เป็นเงิน 3,049,130 บาท รายได้รวมเฉลี่ยต่อวันเป็นเงิน 102,436 บาท รายได้รวมเฉลี่ยต่อร้านต่อวันเป็นเงิน 1,045 บาท 2. วิถีชีวิต วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ สถานที่ท่องเที่ยว และเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชน ริมคลองลำปำ เป็นที่รู้จักของประชาชน นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ผ่านสื่อต่างๆ เกิดการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่ลำปำและพื้นที่ใกล้เคียง ระหว่างอำเภอและจังหวัดใกล้เคียง 3. ประชาชนในพื้นที่ตลาดริมคลองลำปำมีการพัฒนาตนเอง บ้านเรือน ร้านค้า และผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐาน เริ่มต้องการให้พัฒนาขยายพื้นที่การท่องเที่ยวให้ครอบคลุมส่วนอื่น มีพื้นที่แสดงความสามารถทางด้านศิลปะ ดนตรี ประเพณี วัฒนธรรม จึงพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมสู่โครงการ เส้นทางการท่องเที่ยวย่านวังเก่าเมืองพัทลุง 4. เกิดความร่วมมือกันในการจัดการเชิงพื้นที่ ระหว่างเทศบาลกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาพื้นที่ลำปำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีมาตรฐาน และเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยว 5. ได้รับรางวัลมาตรฐานการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน
ลำปำเมื่อก่อนนะตอนปีเด็กๆนะแต่บ้านผีจะเป็นตาเรือมาจอดเรือซ้ำเป้าเรือจีนแล้วก็แม่ผีนั่นจะเป็นแม่ค้าแต่ใหญ่ที่สุดแต่ของลำปำค่ะมีเรือหางยาวปลาเลยจะมาลงตรงนี้แล้วก็ชาวบ้านจะมาทำปลาจางของแม่กันเป็นปี๊บๆแล้วก็ถนนต่างล่านี่ผีก็จะเดินอยู่ทำมัมทำเมื่อไปโรงเรียนจนเมื่อก่อนสะพานตรงนั้นเป็นสะพานไม้เล็กๆมีรถไม้เล็กๆวิ่งมารับแม่รับปีไปขายปลาเค็มปลาไหลตามสถานที่ต่างๆจนหนาวันนี้ทางเทศบาลจะทำให้เกิดขึ้นจนว่าปีมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวแล้วก็ลูกหลานปีทุกคนจะมีรายได้หมดนะคะเทศบาลมาคอยสนับสนุนทำให้ชุมชนของปีเข้มแข็งขึ้นแล้วทุกคนมีรายได้โดยไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ พอดีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เขารู้ว่าลำพำนี้ได้เกิดขึ้นแบบสบายเขาก็ได้เลยมาเที่ยวมาจุนเจือมาทำให้เราเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วมีรายได้ขึ้นค่ะไม่ว่าทางบกหรือทางน้ำค่ะ คนหาปลาก็ได้หาปลามาขายที่นี่ค่ะนักท่องเที่ยวก็ได้มาช่วยที่นี่ไม่ต้องไปขึ้นตลาดเตะกักเลยแล้วค่ะ
ปัจจุบันเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชน ริมคลองลำปำได้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับหน่วยงาน และสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้เข้ามาดูงาน และเรียนรู้ถึงรูปธรรมที่ชัดเจน ของการนำทุนทางวัฒนธรรม อันเป็นคุณค่าในอดีตที่ดำรงอยู่จวบจนปัจจุบัน เป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับสายน้ำมาเป็นจุดขายในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยือน เป็นการต่อยอดมูลค่าที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยเหตุนี้ การดำรงอยู่ การพัฒนาและต่อยอดของโครงการต้องดำเนินการไปอย่างยั่งยืน โดยมีคณะกรรมการดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยว เส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชน ริมคลองลำปำ เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนบริหารจัดการโครงการให้มีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืน
กุ้งเนี่ยค่ะเป็นกุ้งท่ามน้ำก้องลำปั๊มค่ะแล้วก็มีรสชาติหวานแล้วก็อร่อยแล้วก็มีคุณภาพมากทั่วทุกจังหวัดเลยค่ะสู้กุ้งลำปั๊มที่นี่ไม่ได้นะคะเพราะกุ้งที่เนียนมันอร่อยหวานแล้วก็มีราคาถูกชาวบ้านเขาจะหาเองแล้วก็มาขายเองแล้วก็ผืนฟูหมู่บ้านของตัวเองค่ะพอเมื่อมีตลาด พวกเราหรือว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะมีความสุขเพราะว่าเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าในหมู่บ้านเนี้ยก็จะมาขายกันเองค่ะจะไม่มีแม่ค้านอกมาขายนะคะมีแม่ค้าในหมู่บ้านหมดเลยค่ะปลูกเองหาเองแล้วก็ไอ้นี่คือทำไส้นะคะทำไส้ในแม่น้ำค่ะแม่น้ำแล้วก็เอามาขายเพราะว่ายกได้ก็มาขายเองค่ะแล้วก็เทียมมีตลาด ดิฉันก็ขายได้มีราคาแล้วก็ไม่ได้ออกไปขายของข้างนอกเพราะว่าเข้ามาอุดหนุนใน บ้านเราหมู่บ้านของดิฉันนี่ มีรายได้ดีขึ้นและก็ไม่ได้ไปออกข้างนอกไปไหนเลยค่ะขายอยู่ที่นี่ขายอยู่ที่นี่ทุกวันถึงไม่มีตลาดนัดก็ มีขายอยู่ทุกวันมาขายทุกวันแต่ว่าพอมีตลาดนัดมันก็เศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากว่าก่อนแล้วก็คนก็เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้ในหมู่บ้านหรือว่าพี่น้องในหมู่บ้านเนี่ยมีรายได้ดีขึ้นค่ะมีมากขึ้นค่ะแล้วก็อยู่มีความสุขค่ะ
ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่ยังไม่เคยมาลองนะคะลำปำไม่ได้มีแค่ทะเลลำปำนะคะแต่ยังมีหมู่บ้านที่นี่อีกนะคะอยากรู้จักอยากลองต้องเชิญมาที่นี่เลยค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากให้กลับมาเที่ยวที่พัทลุง หรือถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวที่ลำปำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เชิญชวนพี่น้องหรือว่านักท่องเที่ยวทั้งหลายค่ะได้มาไหว้พระจีนแล้วก็มีวัด ตามริมน้ำอยู่ที่วัดด้วยค่ะเชิญชวนพี่น้องมาเก้เรือท่องเที่ยวมีเรือไว้บริการเลยค่ะตามวัดว่างวัดคงคาแล้วมีพระโบราณสถานที่ต่างๆค่ะจนไปถึงศาลาไทยแล้วก็มีบัวเยอะแยะเลยค่ะ